สวัสดีค่ะทุกท่านหลังจากห่างหายไปนานครั้งนี้ก็ What I Eat in a Week มาแล้วครับผม อยากจะบอกก่อนว่าฟ้าไม่ได้กินคลีนหรือว่าเลือกกินมากเท่าแต่ก่อนแล้วนะ หลังๆก็คือกินแบบเอาอร่อยแล้ว จะบอกว่าอย่างคลิปนี้ก็จะเป็นการกินแบบว่าเรียกได้ว่าดีครึ่งไม่ดีครึ่ง <laughs> นึกออกไหมก็หยวนๆแชร์ๆแบบพอประมาณนะ balance ให้มันแบบเน้นที่เราอยากกินด้วย แล้วก็บางอย่างก็ยังเลือกเพื่อสุขภาพอยู่ด้วย ก็หวังว่าจะชอบกันก็เชิญรับชมเลยครับ วันแรกนะคะ เช้านี้ก็กินเป็นข้าวหน้าแซลมอน burn ซอสไวกิ้ง hot mayo อันนี้สั่งมาจากโจรสลัดนะคะฟ้าสั่งมาเป็นแบบข้าวครึ่งผักครึ่ง แล้วก็มันก็จะมีพวกผักสลัดใช่ไหมมีถั่วมีอะโวคาโดมะเขือเทศอะไรเงี้ยผักค่อนข้างเยอะแล้วก็มีแซลมอนมานิดนึงแล้วก็มีข้าวด้วย ก็โอเคเลยนะได้สารอาหารค่อนข้างครบถ้วน ใส่ซอสนิดนึงใส่ประมาณครึ่งหนึ่งของถ้วยที่เขาให้มานะคะ ก็ถือว่ามีน้ำตาลแต่ว่าเราเน้นอร่อยด้วยไง ต่อด้วยคาหมูระหว่างวันนะคะ สั่งมาเป็นนม oat milk โกโก้นะมันคือชื่ออะไรวะ dark โกโก้แล้วก็สั่งเป็นแบบหวาน 0% นะคะ ใส่ไข่มุกแล้วก็โบบีโบบ้าซึ่งไม่รู้มันคืออะไรแต่ว่ามันอร่อยดี ก็นั่นแหละค่ะ เราไม่ใส่น้ำตาลในนม แต่ว่าเราก็กินแป้งที่มีน้ำตาลในไข่มุกก็ทดแทนกันไปทุกคนครึ่งๆ ตอนกลางวันกินเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กเนื้อนะคะ ก็มีผักบุ้งมีเนื้อนิดหน่อยเส้นเป็นแป้งนะคะ ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ มื้อนี้แต่ว่าอร่อยดีกินข้างนอก อันนี้ก็คือปรุงเพิ่มแค่ใส่น้ำปลากับน้ำส้มสายชูแล้วก็พริกนะคะ ไม่เติมน้ำตาลเพิ่มแล้วเพราะคิดว่าในน้ำซุปน่าจะมีน้ำตาลอยู่แล้ว เราก็เลยแค่นี้พอประมาณหนึ่งตามนั้นครับผม มื้อเย็นนะคะ ก็จะมีข้าวญี่ปุ่นแซลมอนซาชิมิสาหร่ายแล้วก็ยำสาหร่าย ซึ่งฟ้าก็เอามาทำเป็นห่อเป็นคำๆเอาสาหร่ายใส่ข้าวใส่แซลมอนลงไปแล้วก็ใส่ยำสาหร่ายเข้าไปนิดนึงแล้วก็โปะด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อันนี้จริงๆก็ค่อนข้างคลีนนะแต่ว่าก็จะมีตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นแหละแต่เราก็ใส่แบบไม่เยอะมาก top ๆให้มันพอมีรสชาตินะคะ หรือว่าใครจะกินแบบเป็นโชยุกับวาซาบิก็ได้เหมือนกันอร่อยเหมือนกัน วันที่2นะคะ ด้วยความรีบและหิวฉันก็ลืมถ่ายวิดีโอมานะคะ โชคดีที่พี่นัทถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ วันนี้กินเป็นอาหารใต้แต่เช้าเลยแซ่บๆ ก็จะมีเป็นไข่ดาวเค็มผัดสตอกุ้ง ผัดพริกแกงกระดูกหมู แล้วก็จริงๆมีต้มจืดด้วยแต่ว่าตอนนั้นเขายังไม่ได้มาเสิร์ฟนะคะ ฟ้าก็จะกินกับพี่นัทได้ก็จะเป็นกุ้งในผัดสตอกับสตออะไรเงี้ยแล้วก็กินต้มจืดเป็นต้มจืดผักกาดแล้วก็กินผักกาดไปอะไรเงี้ยกับไข่ดาว ส่วนพวกหมูอะไรก็ไม่ได้กินนะคะกินไปคำสองคำแล้วก็เขาก็จะมีผักสดให้ด้วย เราก็กินมันจะมีใบเนี่ยชอบมากเลยใบชะมวงพริกเปรี้ยวๆอ่ะกินกับน้ำพริกกะปิคือแซ่บต่อด้วยกาแฟอเมริกาโน่นะคะ ไม่หวานเลยหวาน 0% อันนี้กินเอาแก้ง่วงแหละเพราะว่านอนน้อย และเนื่องจากวันนี้ไปดูนัดเตะบอลการกุศลนะคะ ก็เลยอยากจะเอาภาพมาแปะให้ดูสักหน่อยเพราะว่าระหว่างงานก็มีกินนู่นกินนี่จุบจิบไปด้วยแต่ว่าไม่รู้จะเอาภาพไปไว้วันไหนเพราะว่ามันก็สั้นเกินไปกว่าจะทำ vlog แต่ก็อยากให้ทุกคนได้ดูด้วยก็ไปรับชมภาพกีฬามันๆได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้จะไปดูพี่นัทเตะบอล เฮ้ย เล่นโทรศัพท์ตอนขับรถได้ไง
มันมีคนหนึ่ง add เฟซบุ๊กมา <laughs> รายชื่อว่า
ไหนเอามาดูอ่ะ มีคน add เฟซบุ๊กมาอยากคุยเรื่องไก่กับไข่เป็ด พี่นัทบอกว่าดูจะเป็นเพื่อนกับคนนี้ได้
โดนเส้น
โดนเส้นดูว่าโดนเส้นเดี๋ยววันนี้ไปรอดูกันค่ะทุกคนไม่เคยทำอะไรแบบนี้เหมือนกันพี่นัทก็ไม่เคยใช่ไหมมันเรียกว่าอะไรนะรอบนี้เตะบอล
ไม่หรอกคือเหมือนมันประเด็นเลยนะพูดแบบจริงๆจังๆอ่ะก็คือไม่คิดว่าสโมสรจะมีคนซื้อเสื้อแล้วทีนี้พอมัน
อ่า อ่า อ๋อไอ้กู๊ดกายอะนะ
ใช่แล้วพอมันมีคนซื้อเสื้อแล้วมันก็มีเงินกองกลางก็ทำอะไรดีวะก็ความคิดพี่อาทำบุญอันนี้ทำบุญนะ
อ่า อ๋อ
แล้วความเหี้ยคือตอนแรกอยากให้เตะครบทุกทีมจะได้เล่นบอลเยอะๆใช่ไหม
อ่า หนุก
ไม่ได้ต้องมีตกรอบแล้วเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเจ้าภาพแม่งตกรอบแรก
เพราะว่าทีมอื่นเก่งหมด
ไอ
ตามนั้นครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่สนาม บุยนี่ กูดนัดวะหันหลังดิหันหลัง <laughs> เหมือนเด็กเลย นี่นะคะผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
แล้วหน้าแย่มาก
อ๋อสวยสวยค่ะสวยค่ะนี่
ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราคือใคร
เออ
ถ้าพี่ฟ้าไม่แปะไว้
เกลียดอะเกลียดกันแบบแจกยาดมนี่
คือมีคนเป็นลมแน่ๆ
ได้แล้วอุ้ยจิ๋วสุดฉันเอานี้แหละฉันพกพาได้พกพาได้
นี่พกพาอะไรนี่เขาพกกันอย่างนี้ เธอต้องไปหาสายคล้องนะ
เออ โอเคค่ะเป็นแบบ
เวลาใส่อันเนี้ยเราต้องหาสายคล้องมัดเชือกนี้ปุ๊บเสร็จปุ๊บเราจะห้อยอย่างเงี้ย
โอเค เออเลิศ
แล้วมันก็จะเดิน
เก๋ๆ
อย่าง
ว่าแล้ว
อ่ะ
ว่าแล้ว
แล้วเวลาดม
ยังไง
ธรรมดามันธรรมดาไปต้องลงแบบไม่ธรรมดาหนุมาน
เหล่าแม่บ้านอีกแล้วพี่เชลทำอะไร
แจกอุปกรณ์ให้เราลูกๆค่ะ
เหล่าลูกๆว่ะพี่ท็อปเล่นกูดกายเหรอพี่ท็อปเล่นกูดกายเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อโอเค
ระหว่างรอชมไดเอยฉันก็กินสับปะรดนะคะ อันนี้เป็นสับปะรดหอมสุวรรณซื้อมาปอกกินเองอร่อยมาก ฉันชอบสับปะรดหอมสุวรรณที่สุด มันแบบหวานอมเปรี้ยวกำลังดีนะคะ แบบกินเป็น snack เล่นๆคือเลิศ
นี่คุยกับผู้จัดการหรือยังถ่ายไม่ได้นะ
ค่ะ อ๋อยังค่ะโอเคค่ะ มีคุณภูมิด้วยนะคุณภูมิก็มา <laughs>
ทรมานจังเลย
พี่เอไม่เตะเหรอ
เปลี่ยนเสื้อดิไหมมีเสื้อให้
อ๋อไม่ได้ <laughs> ทำไมคุณแต่งตัวแมทชิ่งกันวะ
ใช่อ่ะ
คุณกับพี่เอมอ่ะใช่ เอาแข่งแล้วเหรอนี่
คิดไปก่อน
เออ
ลงสนามด้วยความสง่าครับผม
พี่นัทเมื่อไหร่จะแข่ง
งงเหมือนกันวอร์มจนแห้งหมดแล้วเนี่ย
ติดเล่นกับเพื่อน
ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดนะครับ มากมายมากมาย เฮ้ ไป เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย
เชียร์ไม่ถูก
เออ
เชียร์ใคร
อ้าว อุ้ย
เฮ้ย มาดิ
ไม่นั่งแล้วล่าสุด
แพทไอแพทไอแพท
นี่มานี่มานี่
ไป
เออ
คนดูไว้นะคะโป้งเหน่ง
โป้งเหน่ง มันจะโหเขา
โป้งเหน่งมันร้าย
มันร้ายมันแสบ
แต่มันเสื้อมันเห็นกูดนัดนะ
กูนัด น่ารัก กองเชียร์ตัวน้อย
มื้อกลางวันเขาก็จะมีเป็นข้าวกล่องให้ทุกคนนะคะ ก็ฟ้ากินเป็นข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ อันนี้ก็ได้โปรตีนกับแป้งเนาะ กินพออิ่มให้พอมีแรงเชียร์บอลต่อไปครับผม
พี่พุทธก็มา ครบทุกคนแล้ว
สภาพ ไปแอคซะแล้ว
ล่าสุดขอผมกูไปปั่นหู
นี่ทำให้ดู เข้าใจปะเข้าใจยัง เข้าใจยัง
ไอ้เหี้ยจักรจี
ใครเคยลองมั้ง
กูไม่เคยเห็นใครขอผมคนอื่นมาปั่นหูอะ
เสร็จจากกิจกรรมบอลการกุศลของเราแล้วนั้นก็ไปกินข้าวแบบจุกๆเลยแต่ว่ากินอาหารใต้อีกแล้ว คือพอดีว่าแถวนั้นมันมีร้านอาหารใต้ชื่อร้านว่าขมิ้นนะเป็นร้านน่ารักมาก แล้วก็อาหารอร่อยมากๆด้วยนะคะ แล้วพี่นัทก็ไม่ค่อยได้กินข้าวด้วยตอนที่เตะบอลก็เลยกินกันไปจุกๆเลยสั่งมาเป็นน้ำพริกมะม่วงเบานะคะ แล้วเขาก็จะมาพร้อมกับผักสดเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีผักเหนาะให้ด้วย แล้วก็สั่งหมึกกระตอยต้มหวาน แล้วก็มีแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อน แล้วก็ไข่เจียวค่ะทุกคน แล้วก็ข้าวที่เขาให้ก็จะเป็นข้าวสังหยดทุกคนมันแบบอร่อย ฉันเพิ่งเห็นใน footage ว่าปากฉันเลอะหมึกกระตอยเต็มไปหมดสีดำๆแล้วนิ้วฉันก็เลอะมากด้วย งงนะ กินแบบเลอะเทอะนิดนึงนะทุกคนขออภัยวันที่ 3 ขออนุญาตแวะพูดถึงคอลลาเจน glow ของกอรี่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาส่งมาให้ลองทานเยอะมาก แล้วฟ้าก็ทานมาได้ประมาณเดือนนึงแล้ว เคยรีวิวเต็มๆไปใน TikTok ด้วยนะว่ามันแบบมันเลิศมันจึ้งยังไง จริงๆ น่าจะเห็นกันไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ ฟ้าจะกินอย่างละ 2 แคปตอนเช้านะคะ สีส้มกับสีชมพูมันก็จะรวมเป็น4แคปใช่ไหม คือเขาก็จะช่วยเรื่องผิวขาวใสขึ้นดูมีออร่าขึ้นผิวมัน glow ขึ้นอะยิ่งเวลาแบบโดนแดดหรือว่าไปถ่ายรูปกลางแดดอะไรมันจะเห็นชัดมากว่ามันดูฉ่ำอะมันดูสุขภาพดีขึ้น ตัวนี้มันเป็นสูตรใหม่นะคะ เป็นคอลลาเจนสายพันธุ์เดียวกับผิวเลย คือเขาเป็นแบบ clinical grade จากญี่ปุ่นเลยทุกคน คือกินประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะเริ่มรู้สึกเลยนะว่าผิวมันเริ่มดีขึ้นอะไรเงี้ย อย่างตัวซองส้มมันก็จะเป็นมะเขือเทศอัดเม็ดที่มีวิตามินซี คือมันเป็นวิตซีที่ปรับเรื่องการดูดซึมให้ดีขึ้น 1 แคปก็เท่ากับมะเขือเทศ 34 ผลเลยนะคะ ซึ่งมันเหมือนเป็นมาเป็น booster ให้เราเป็นคอลลาเจน booster ช่วยลดพวกรอยสิว รอยดำรอยแดงอะไรเงี้ย แล้วก็อีกตัวที่กินมาเพิ่มด้วยก็คือวิตามิน drip ผิวนอนกูต้านะคะ อันนี้มันจะช่วย boost ผิวให้ฟื้นเร็วขึ้น แล้วก็กันแดดด้วย คืออย่างช่วงเวลาที่ใช้ผิวหนักๆก็กินอย่างละ2แคปตอนเช้า ตอนเย็นก็จะเหลือแค่คอลลาเจน2แคปแล้วก็วิตามินซี2แคปประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของมื้อเช้าก็ กินข้าวห่อหมกไข่แมงดาแล้วก็ไข่ต้ม2ฟองนะคะเพราะว่าอยากกินมากความรู้สึกนึกออกไหมตื่นมาแล้วนึกถึงจะกินอะไรก็อยากกินสิ่งนี้ฉันก็เลยจัดไปค่ะอร่อยจริงๆตอนกินอ่ะฟ้าชอบเอาแบบข้าวมาคลุกๆให้มันแบบเข้ากันทั้งหมดแล้วก็แบบกินเหมือนข้าวเด็กอ่ะมื้อนี้ข้อดีก็คือมันไม่มีน้ำมันนะคะเพราะว่าห่อหมกมันก็ใช้วิธีการนึ่งใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีแบบกะทิมีน้ำตาลในห่อหมกด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เราจะได้โปรตีนจากไข่ต้มที่เหลือก็เป็นคาร์บจากข้าวเดี๋ยวไปกินผักทดแทนมื้ออื่นเอามื้อกลางวันวันนี้ไม่ได้ทานอะไรนะคะเพราะว่าตื่นสายนิดนึงก็จะกินข้าวห่อหมกเป็นเหมือนแบบข้าวเช้าข้าวกลางวันไปเลยทีเดียวระหว่างวันก็เลยกินหมึกกรุบหมาล่านะคะทานเล่นเพราะว่าชอบกินอร่อยดีนางเป็นของทานเล่นที่แคลอรี่ต่ำนะคะเพราะว่านางทำมาจากบุกแต่ว่าก็จะมีโซเดียมค่อนข้างเยอะเพราะว่ารสชาตินางจัดจ้านมากเลยแต่ก็ถือว่าทานง่ายอร่อยแล้วก็แคลอรี่ไม่เยอะค่ะกินน้ำตามเยอะนิดนึงมื้อสุดท้ายสั่งเป็ดย่าง MK มากินค่ะแล้วก็คะน้าฮ่องเต้น้ำมันหอยข้าวเปล่าแค่นี้แต่ว่าปกติเวลาฟ้ากินพวกเป็ดย่างหรือว่าไก่ย่างอะไรพวกเนี้ยก็จะพยายามเลาะหนังออกใช่ไหมคะแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสมากก็กินหนังได้ตามปกติแต่ว่าถ้าเกิดหนังมันแบบหนาๆไขมันเยอะจริงๆก็เลาะออกไปนะคะอันไหนหนังบางๆก็กินได้แหละไม่ซีเรียสแล้วก็น้ำตาลมันจะอยู่ที่ไอตัวน้ำเป็ดใช่ไหมกับตัวซอสน้ำมันหอยที่ราดมาในผักเราก็กินค่ะเพราะว่าตัวเป็ดกับตัวคะน้าฮ่องเต้มันก็ไม่ได้ไปผัดโดนน้ำมันอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะก็ไม่เป็นไรกินน้ำมันนิดหน่อยให้มันอร่อยอะทุกคนเราก็ทดแทนกันไปเนาะไม่ผัดไม่ทอดแล้วก็กินน้ำตาลนิดนึงในส่วนของวันที่4นะคะตื่นมาก็กินเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่กับแกงเขียวหวานผัดแห้งอันนี้เป็นแบบคลีนๆนะคะก็มันก็มีมะเขือมีไก่มีอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆเนาะก็กินง่ายๆอร่อยดีมื้อนี้ก็เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยค่อยๆย่อยไปอยู่ได้นานแล้วก็ตอนกลางวันกินเป็นซุปกิมจิกับข้าวสวยแล้วก็เป็นผักสลัดนะคะก็เป็นผักที่มีอยู่แล้วก็เอามากินเพราะว่ามันไม่ค่อยมีผักเนาะก็เลยเอาผักมาเติมนิดนึงแล้วก็เป็นซุปก็ได้โปรตีนจากเต้าหู้ค่ะแล้วก็ผักในซุปก็ไม่นับแล้วกัน <laughs> เหมือนผักที่ตุยแล้วประมาณนั้นค่ะแล้วก็ตอนกลางคืนกินเป็นไก่ย่างส้มตำข้าวเหนียวแต่ว่าด้วยความที่ฉันกินดึกมากแล้วฉันก็รีบอีกแล้วแล้วก็ลืมถ่ายไว้ก็ถ่ายตอนที่แบบกินใกล้จะหมดแล้วจริงๆมีข้าวเหนียวด้วยนะทุกคนก็แต่ก็เป็นไก่ย่างส้มตำอะไรอย่างนี้ในส่วนของวันที่5นะคะผมเช้ามาก็ตื่นมากินซาลาเปาไส้ครีมเพราะว่าพี่นันนั่งกินเหลือเอาไว้เหลือไว้ให้ครึ่งลูกฉันก็กินไปอันนี้ก็น้ำตาลแป้งนะคะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่แต่ว่าอร่อยแล้วก็ตอนสายๆก็กินเป็นยากิโซบะค่ะอันนี้ก็อยากกินเฉยๆก็เป็นผัดน้ำมันปกติเลยนะคะไม่ได้คลีนนะคะอันนี้เน้นแป้ง <laughs> แป้งล้วนแล้วก็มีผักนิดหน่อยแล้วก็กินคู่กับสลัดไก่ย่างนะคะอันนี้ฟ้าก็เลยไม่ใส่น้ำสลัดนะคะเพราะว่าค่อนข้างแบบโหลดน้ำตาลไปค่อนข้างเยอะแล้วเนาะตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยแล้วตอนกลางวันก็กินเป็นขาหมูนะคะกินเหมือนเดิมเลยฟ้าชอบมากช่วงนี้ก็สั่งกินบ่อยก็เป็นนมโอ๊ตหวาน 0% นะคะใส่โบบิโบบ้าแล้วก็ไอตัวไข่มุกปกติเลยก็อ้วนอยู่ดีวันนี้กินของอ้วนเยอะแฮะแล้วตอนกลางวันก็ไม่ได้กินอะไรนะเพราะว่ากินนมอะไรพวกนี้ไปมันก็อิ่มเนอะแล้วก็เลยกินแค่ผลไม้เป็นลูกไหนกับมะม่วงค่ะพอตกกลางคืนมื้อเย็นก็จะกินเป็นไอเนี่ยค่ะเคบับไก่พิเศษเพราะว่าโปรตีนน้อยวันนี้ก็เลยกินไก่เยอะขึ้นนิดนึงแต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยได้กินผักนะวันนี้ไม่ค่อย healthy เท่าไหร่แต่อยากกิน วันที่ 6 นะคะ เนื่องจากว่าฟ้าต้องเดินทางไปหัวหินเนาะไปงานของ My Only Sunshine ก็เดินทางตั้งแต่ช่วงสายๆเช้าๆเลยแล้วก็ไม่ได้กินข้าวไม่อะไรไปก็เลยแวะฟู้ดแลนด์นะคะ ซื้อพวก snack ซื้อขนมกินเล่นบนรถก็กินเป็นไอเนี้ยค่ะ ถั่ววอลนัทนะคะ ก็เอาโปรตีนจากถั่วแล้วก็เป็นข้าวโพดได้ carb เนาะแล้วก็กินแอปเปิลซึ่งก็จะได้แบบวิตามินนิดหน่อย <laughs> สารอาหารได้ไฟเบอร์นิดหน่อยแล้วก็มีเป็น cold cut เนื้อวัวนะคะ ก็กินเล่นบนรถกินแบบให้เป็นมื้อหนึ่งอะเนาะให้มันได้สารอาหารพอประมาณ แล้วก็พอไปถึงก็เขามีไอ้นี่ค่ะ welcome drink เฮ้ยแต่ที่โรงแรมสวยมากเลย welcome drink ก็คืออร่อยแล้วก็เข้าที่พักกันไปแล้วในที่พักเขาก็มีผลไม้ให้ก็กินเป็นสับปะรดกับแตงโมนะคะ ประมาณนี้สำหรับมื้อกลางวัน แล้วก็ตอนเย็นเขาก็จัดเป็นเหมือนแบบเซตอาหารกันจริงจังก็คือสั่งมาแชร์ๆกันนะก็จะมีหลายเมนูนิดนึงก็จะมีไก่ย่าง มีส้มตำมีเนื้อย่าง แล้วก็มีพล่าเนื้อ แล้วก็ยำปลาสลิดทอด กินเสร็จก็ต่อด้วยขนมหวานครับผมเป็นขนมโคที่มันเป็นแบบคล้ายๆบัวลอยแล้วก็เป็นไส้มะพร้าวกับลูกตาลลอยแก้วค่ะแต่ว่ากินแบบแชร์ๆกันนะ 3-4 คนอะไรเงี้ยแบ่งๆกันกินสาวๆประมาณนี้วันสุดท้ายแล้วครับผมเช้ามาตื่นมากินเป็น breakfast ที่เขามีให้ค่ะก็ไปตักๆเอาฟ้าตักมาเป็นข้าวผัดแกงเขียวหวานผักสลัดนะคะก็มีไส้กรอกไก่กับมันอบแล้วก็มีไข่ดาวของ My Only Sunshine ด้วยก็เป็นไข่ดาวนั่นแหละค่ะก็มื้อนี้ก็พยายามตักให้มาได้หลายๆอย่างเนาะก็อิ่มพอสมควรเลยสำหรับมื้อเช้าตอนกลางวันอ่ะมันเป็นทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นหลากหลายสิ่งมากแล้วก็ไม่ได้แวะกินอะไรสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเขามีช่วง afternoon tea มันก็จะแบบเขาจะให้เป็นแบบขนมที่ทำมาจากสับปะรดท้องถิ่นของเพชรบุรีอะไรเงี้ยมันก็จะแบบก็อร่อยนัวๆอร่อยมากเลยแหละ <laughs> กินไม่เยอะแต่ไปหนักตอนเย็นเพราะว่าตอนเย็นมีบุฟเฟ่ฉันก็ไปเดินตักค่ะอาหารทะเลฉ่ำมีปูมีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็มีซีซ่าสลัดด้วยนะคะเขาก็ทำให้แล้วก็มีพวกผักย่างเป็นพวกแครอท asparagus มันเผาอะไรเงี้ยก็ดีงามไอที่เห็นในคลิปก็คือตักมาแค่จานแรกหลังๆก็คือเป็นแบบเติมเรื่อยๆเติมเรื่อยๆนั่งชิลๆกันไปเรื่อยๆจนถึงดึกนะคะมื้อดึกเขาก็มีไอ้นี่ให้ข้าวต้มก็เลยตักมาแต่ข้าวนะคะกับน้ำซุปก็ปรุงแบบนิดนึงให้มันเผ็ดๆอะไรเงี้ยจุกๆอยู่นะวันนี้แค่ข้าวกลางวันแบบไม่ได้กินเยอะไปหนักมื้อเย็นครบแล้วครับผมสำหรับ What I Eat in a week นะคะ7วันจุกๆก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยมันก็ไม่ได้แบบคลีนขนาดนั้นเนาะเราก็เลือกกิน <laughs> ที่เราอยากกินด้วยอะไรอร่อยๆมันก็ทำให้เรามีความสุขได้นะคะทุกคนก็เลยพยายาม balance ให้มันแบบโอเคเลือกกินบ้างไม่เลือกบ้างแล้วแต่อารมณ์อะไรเงี้ยในส่วนของกอรี่ก็ถ้าเกิดใครอยากจะไปซื้อตามกินตามเนี่ยก็ไปดูข้อมูลใน IG เขาได้นะคะไปศึกษาไปดูก่อนว่าแบบมันเป็นอะไรยังไงมันเหมาะกับเราไหมอะไรเงี้ยหรือถ้าเกิดใครจะแบบไปตามเลยก็ไปใน Shopee Eve and Boy อะไรเงี้ยเขาก็มีให้นะคะแล้วก็ใน TikTok Shop เนี่ยเขามีครบเลยก็เดี๋ยวฟ้าแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะไปกดดูกันได้สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย